ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหรือสมควรแก่ธรรม อันนี้ก็จะเป็นมุมมองหนึ่ง สำหรับที่จะให้กับผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งก่อนก่อนที่จะไปถึงวิชาสามภายในสิ้นเดือนนี้จะ ขมวดวิชาสามให้ แต่ส่วนที่จะเราจะ ไป เข้าใจถึงขั้นนั้นได้เนี่ยเราต้องมาฟังในเรื่องของเกร็ด ต่างๆนะโดยเฉพาะ เรื่องที่เล่าให้ฟังเนี่ยให้พยายามทำความเข้าใจนะถ้าผู้ปฏิบัติธรรมทำความเข้าใจแล้ว แล้วสามารถไปปฏิบัติแล้วมันก็จะไปชนกันพอดีเราก็จะเห็นว่าการปฏิบัติธรรมมันสมควรแก่ธรรมกับสมควรแก่ธรรมเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะก็จะเท้าความไป การเป็นธรรมะจากการปฏิบัติก่อน ธรรมะจากการปฏิบัติเนี่ยอย่างที่ พวกเราได้ฟังที่หลวงพ่อ อัดคลิปมาให้เป็นเกือบเป็นร้อยๆคลิปแล้วเนี่ยนะ หลายคนอาจจะ ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ธรรมะจากการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นยังไง ธรรมะจากการปฏิบัติเนี่ยคือมันธรรมะเนี่ย ที่เราไปปฏิบัติแล้วเราบอกเล่า จากความรู้สึก โดยตรงที่ออกจากจิตนะออกจากจิตมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังโดยตรงมันจะไม่สละสลวยหรือจะไม่ติดต่อกันเป็นระเบียบ จากเล็กเป็นใหญ่จากใหญ่เป็นเล็กไหนเห็นไหมไอ้คลิปแต่ละคลิปมันจะ สลับกันไปหมดเลยเป็นธรรมะจากการปฏิบัติไม่ได้มาเรียบเรียงเป็นหมวดเป็นหมู่ไว้เหมือนกับธรรมะจากปริยัติ คือธรรมะจากปริยัติแต่อย่างธรรมะที่ในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านก็เรียบเรียงมานะให้มันเข้าใจง่ายนะแบ่งเป็นหมัดเป็นหมวดเป็นหมู่นะแต่ว่าของธรรมะจากการปฏิบัติจะไม่ได้เรียบเรียงอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อทำมาเนี่ย คือเห็นว่าตรงไหนที่ควรจะรู้ก็จะมาเล่าไว้ให้กับพวกเรา ได้เข้าใจคือถ้าคนที่จะสนใจที่จะปฏิบัติจริงๆเนี่ยจะฟังก็ต้องฟังไปหมดทุกอันอะ ทั้งหมดทุกคลิปนะคุณถึงจะเข้าใจถึงบริบทของมัน เพราะว่า หลวงพ่อไม่มีเวลาที่จะมาตัดต่อเพื่อจะทำให้มันเกิดความสละสลวยแล้วก็ ตัวธรรมะจริงๆที่ไปปฏิบัติมันก็จะไม่สละสลวยเนี่ยมันจะไม่เนี่ยบางทีขึ้นปกมาอาจจะไม่ตรงปกก็ได้ บางครั้งในหลวงพ่ออัดไป สามสี่ ครั้งก็จะ กลับมาแต่ต้องกลับไปใช้อันอันแรก ที่ที่อัดไปแล้วอะไรเงี้ย อัดไปสองสามอันสี่อันก็แล้วแต่แต่ว่าต้องมาใช้อันแรกเพราะว่าเนื้อหาอันแรก ให้ประโยชน์มากกว่าเนื้อหาที่สองที่สามนี่นะก็จะมี ทำไว้ให้นะ ส่วนธรรมะจากการปริยัติเนี่ยก็คือผู้ที่จำมานะเป็นความรู้ที่จำมาอ่านจากพระไตรปิฎกอ่านจากหรือฟังคลิปฟังอะไรมาแล้วมาคิดสรตะ เอาแล้วก็มาเรียบเรียงพูดนะฟังแล้วดูเข้าใจง่ายสละสลวยแต่มันไม่สามารถที่จะดับทุกข์ได้ เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่เรียบเรียงมาเพื่อจะทำความเข้าใจ ให้เราเข้าใจแค่นั้นเองนะส่วน จะดับทุกข์ได้เนี่ยมันจะต้องไปมีประสบการณ์โดยตรงก็คือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ซึ่งการปฏิบัติเนี่ยที่ พูดกันไว้เยอะแยะมากเลยตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยยังไงเราจะไปทำไอ้ไปเรียนรู้ได้หมด ไอ้สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดมันไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะไอ้ที่พระพุทธเจ้าท่านเล่าไว้เนี่ยท่านก็เล่าในบทบาทโน้นอย่างเช่นบทบาทของไอ้คนเลี้ยงโคควรจะมีธรรมะยังไงไอ้บทบาทของไอ้ คนที่ไอ้เดินทางคนเลี้ยงม้าเลี้ยงม้าฝึกสอนม้าคุณฝึกสอนยังไงอย่างเงี้ยบทบาทของไอ้ผู้ที่ทำทองเนี่ยคือมันก็หัวข้อมันก็จะซ้ำๆกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะบริบทมันจะต่างกันคือแต่ละคนแต่ละอาชีพก็จะมีความคุ้นเคยอย่างชาวนาอย่างเงี้ยเนี่ยท่านก็จะไปสอนเรื่อง อากาลิโกว่า เราเนี่ยไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้ ไอ้ธรรมะเนี่ยเหมือนกับเวลาเราทำนาเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเอาข้าวเนี่ยนะมาแช่น้ำแล้วหว่านลงไปปุ๊บนี่วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้คุณต้องออกรวงนะวันต่อไปคุณจะเก็บเกี่ยวนะคุณไม่สามารถบอกมันได้มันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมันเองอย่างนั้นน่ะเนี่ยคือความหมายของของที่เล่าไว้ในพระไตรปิฎกต่างๆนะ ส่วนไอ้ธรรมะที่หลวงพ่อเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นธรรมะจากการปฏิบัติ ปฏิบัติคือยังไง หลวงพ่อก็ไปศึกษามาทั้งหมดนั่นแหละในในที่เขามีว่าอยู่ตรงไหนยังไงเนี่ยมาศึกษาแล้วมาปฏิบัติ การปฏิบัติมันก็มีหลายอย่างอย่างเช่นทางที่อยู่ในแบบเดิมๆเนี่ยแบบ ครูบาอาจารย์เดิมๆก็สอนให้ทำสมาธิก็คือเราก็จะทำสมาธิไปจนถึงฌานพอได้ฌานแล้วค่อยจะออกมา ทำวิปัสสนาโดยทำเป็นแบบสุขวิปัสสโก ซึ่งอันนั้นน่ะสำหรับนักบวชเขาทำได้เพราะว่าเขามีเวลาแล้วก็คราวนี้ถ้าเขาไป เข้าไปฌานเนี่ยมันติดปิติอยู่ ห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยนะคุณจะทำยังไงถ้าคุณเป็นคนทำมาหากินนะหลวงพ่อก็ไปดูเออมันก็ไม่จำเป็นไอ้มันก็มีปัญหาสำหรับผู้ที่ จะทำมาจะจะทำมาหากินอยู่แล้วคราวนี้ผู้ทำมาหากินเขาบรรลุธรรมได้ไหมก็ไปดูก็มีคนที่บรรลุธรรมโดยยังทำมาหากินอยู่อย่างนางวิสาขาอย่าง ท่านอนาถาปิณฑิกเศรษฐีที่อยู่ในแบบพระไตรปิฎกก็มีนะซึ่งก็ไปศึกษาก็มีวิธีการทำแล้วก็ผู้ที่เอามาทำก็มีอย่างกลุ่มทางหลวงพ่อเทียนอย่างเงี้ยหลวงพ่อคำเขียนอะไรเนี่ยพวกนี้เขาก็เอาการปฏิบัติธรรมโดยที่ไม่ต้องนั่งสมาธินะหรือว่าแบบ ที่แบบทาง ของพม่าก็จะมีนะของอุบาขินโกเอนกาก็จะมีวิธีการทำนะแต่ว่าก็ไปศึกษาเขาก็มาหมดทุกอย่างแหละ แต่มาจบลงที่ว่าเราไปเข้าใจ จากบาลีตรงเนี่ยคือแปลจากบาลีโดยตรงเป็นนิรุตติเนี่ยว่า ไอ้ที่มาแปลเป็นสำนวนภาษาไทยเนี่ย มันมันทำให้เราเข้าใจเอ่อไขว้เขวแล้วก็เข้าใจผิดไปได้ก็เลยเข้าไปดูใน การออกเสียงกะขะคะคะจะฉะชะยะเนี่ยแล้วก็เป็นภาษาที่เป็นนิรุตติเนี่ยที่มันแปลออกมาตรงๆตามบาลีเนี่ยมันคืออะไรถึงได้มาทำ แล้วก็เอามา เอามาเอามาทำสิ่งที่ทำได้และเห็นผลได้ชัดเจนก็คือการเอาทำความรู้สึกไว้ที่กายเพราะว่า ในบาลีนี่ก็บอกว่าไอ้จิตมโนวิญญาณเนี่ย มันจะอยู่แค่สี่ที่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนะแล้วคราวนี้เราเอาจิตมาไว้ที่กาย หรือว่ากายคตาสติเพราะอะไรเพราะว่ามันก็มีพระสูตรบอกไว้อยู่แล้วว่าไอ้ไอ้ทำอริยสัจสี่นะอย่างธรรมธรรมจักรวัฏสูตรเนี่ยก็บอกไว้ชัดเจนถ้าหากว่าแปลเป็นภาษาไอ้นิรุตตินะไม่ใช่แปลภาษาไทยที่เอามาไว้เกลื่อนโซเชียลเนี่ยนะ ธรรมจักรวัฏสูตรเนี่ยคือวิธีการทำเครื่องจักรเหมือนกับกาลิเลโอเนี่ยทำ กล้องจุลทรรศน์ของเขาเนี่ยเพื่อจะส่องดูดาวอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันธรรมจักรเนี่ยก็เป็นการทำเครื่องจักรเครื่องมือที่จะดูจิตนะใครไปแปล ดูคือไปแปลถ้าเป็นภาษาไทยต้องอ่านหลายๆสำนักนะแต่ว่าถ้าต้องแปลต้องเป็นแปลตรงจากตัวบาลีนะ ก็จะเห็นขมวดรวมมาทั้งหมดในธรรมจักรบอกว่า ให้คำความรู้สึกทางกายก็คือมรรคแปดสรุปมาเป็นศีลสมาธิปัญญาสรุปมาหนึ่งคือกายคตาสติและที่ทำง่ายที่สุดก็คือ อานาปานสติที่มีพระสูตรรองรับเยอะแยะไปหมดเลยในพระไตรปิฎกเนี่ยแล้วก็มาทำแต่ว่าอานาปานสติเนี่ยทำแล้วมันมีปัญหาตรงที่มันจะต้องเข้าฌานนะหลวงพ่อว่ามันโอกาสที่จะทำให้คนทั่วๆไปทำเนี่ยได้ยากแต่ว่าทำเป็นกายคตาสติก็คือคำผมรู้สึกทางกายจะดูง่ายกว่าลองทำดูมาหลายๆวิธี แล้วก็วิธีนี้ work กว่าก็คือหลวงพ่อใช้เดินจงกรม อยู่ราวปีหนึ่งนะก็เลยเข้าใจว่าโอ้มัน แล้วมันมันเกิดแต่ว่าต้องทำด้วยด้วยความไม่คาด ไม่คาดหวังคือต้องทิ้งอ่ะต้องต้องทิ้งความรู้ทิ้งตรรกะเกือบทั้งหมดเลยตอนที่ทำอ่ะเอาแบบโง่ๆเลยอ่ะ นะ ถ้าเราทำอย่างนั้นอ่ะเราก็จะเห็นคราวนี้ก็เลยเห็นฉากของ สติสัมปชัญญะขึ้นมาว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้แล้วคุณจะเข้าใจเองเพราะว่า มันเป็นสันทิฏฐิโกนะอันนี้ที่ย้ำตรงนี้เพราะว่าเป็นธรรมะจากการปฏิบัติเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะมันมันสามารถที่จะเห็นได้จริงเห็นได้เองเหมือนกับเราไอ้ไปดูเขาเล่นกลน่ะแล้วเขาไอ้เราดูแล้วเราดูบ่อยครั้งหรือว่าเราดูเยอะแล้วเราเห็นเขาเฉลยกลแล้วก็เราก็ไปสังเกตดูแล้วเราเอากลนั้นมาเล่นเองได้เนี่ยอันนี้แหละคือสิ่งที่เราเห็นเอ้ย จิตมันทำงานอย่างนี้ ไอ้ที่เราคิดไว้ทั้งหมดเนี่ยว่าเป็นของเราของเราเป็นอนัตตาอนัตตาจริงๆอนัตตาไม่ได้แปลว่าเป็นตัวเป็นตนอย่างนั้นนะอนัตตาเนี่ยเป็นอาการของจิตที่ไปยึดว่าเป็นว่าเป็นเราทำแต่จริงๆในจิตมันทำเองหมดเลยจิตมัน ถ้าคุณออกมาทำเอไอ้กายคตาสติหรือว่าที่หลวงพ่อบอกว่าให้เอาจิตไว้ที่กายเนี่ย ทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนมันเป็นฉากอ่ะไอ้คือเรียกว่าไอ้ สติสัมปชัญญะเนี่ยมันหนาแน่นพอเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าจิตมันทำงาน อ่าเองโดยที่ไม่ได้คุณเลยคุณไม่อยากทำมันก็ต้องทำมันทำอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างไว้ว่าไอ้คุณอย่าอย่างนั้นนะอย่าอย่างนี้นะคุณก็ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าจิตเป็นคนทำของมันเองเพราะฉะนั้นคุณต้องไปเปลี่ยนนิสัยของจิตนะนั่นก็คือการทิ้งโดยการการทิ้งอารมณ์โดยการเอาสติ อ่าหรือว่าเอาไอ้ความรู้สึกไว้ที่กายเนี่ยนะนี่คือธรรมะจากการปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมทำนะ <laughs> ต้องทำ ทำเนี่ยก็คือ ทำสมควรแก่ธรรมก็คือทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นทำเล่นๆได้เล่นๆทำจริงๆได้จริงๆ ทำเพื่อลองดูก็ได้ลอง ทำแบบไหนได้แบบนั้นอันนี้คือการ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมสรุปอย่างนี้เลยจ้ะ